จริงๆจริงๆคนคนเขาเขาชอบกินเต่าเต้ยเหรอ
เก๋าต้อยเนี่ยขายขายมานานแล้วนะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้เก๋าต้อยดังก่อนนะก็คือปูพริกเหลืองเนี่ยเอาพวกเมนูไอ signature เนี่ยแน่นอนแปดเก้าอย่างสิบอย่างเคยมีลูกค้าบอกว่าเจ๊แอนให้ลดเมนูพวกนี้ออกเจ๊แอนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากลดไปลดมาทุกคนมันก็ต้องสั่งเมนูเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นที่ร้านมันเน้นอาหารมื้อเย็นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มเก๋าต้อยราดพริกโอเค แล้วก็มาเริ่มปูทะเลปูไข่มันก็แบบมาเรื่อยๆแต่ที่พีคสุดก็คือกุ้งแม่น้ำนะเพราะตอนนั้นพูดจริงๆว่ากุ้งแม่น้ำในกรุงเทพไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีผู้ใหญ่บอกแอนอยากกินกุ้งแม่น้ำวันนี้สั่งมาให้ได้ไหมแปดตัว เราก็เข้าใจว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยทำเหมือนกับพวกกุ้งกระเทียมทั่วไปโอ้โหมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะกว่าจะฝึกวิทยายุทธที่ฝึกไปเรื่อยๆนี่ไม่รู้เสียกุ้งไปกี่ลังนะอ่ากว่าจะผ่านตรงนี้นะบางคนบอกว่ามาให้เราซื้อสูตรเราขอให้เราสอนคิดว่าไม่เอาดีกว่านะคือกว่าเรากว่าจะฝึกเนี่ยเราเสียไปกี่ลังไม่รู้นะ
อ่ะแล้วอย่างตอนที่ที่ได้เชลชวนชิมอันนั้นนี่คือได้จากเมนูไหนอะ
เชลชวนชิมเนี่ยเขามากินจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจมากินพวกเก๋าต้อยกินนู่นกินนี่แต่เขากลับมาติดใจปูไข่ผัดต้นหอมแอนแกกินปุ๊บก็บอกอุ้ยแบบจีนหอมกลิ่นเหล้าจีนอย่างนู้นอย่างนี้แกกินแกกินเมนูไปปุ๊บแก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 ให้เลยนะเชลชวนชิมแกแกติดใจเมนูนี้
อ่าฮะ
คือแล้วแกก็บอกว่าที่นี่หอยลายแกก็ติดใจแต่เชลชวนชิมกินไปกินมาติดใจทุกเมนูนะแต่พอมาแกไม่เคยเห็นใครผัดปูไข่แบบว่าเอ๊ะมันได้สูตรจีนได้ไงว่าแอนแบบทำกับข้าวตัวนี้ออกมาได้ยังไงประมาณนี้อ่ามันได้ได้ได้ตัวนี้
อ่ะแล้วอย่างปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้รางวัล Michelin เนี่ยอันนี้ได้จากเมนูไหน
เห็นเขาลงให้อยู่สามเมนูคือปลาเก๋าต้มบ๊วยขิงกับไอ้กุ้งแม่น้ำทอดเกลือกับไอ้ปูพริกเหลืองตัวนี้ที่เขาเป็นคนให้นะอ่า
อย่างตอนนี้ถ้าคนที่แบบว่าอยากมาลองกินอาหาร Michelin ร้านเจแอนน่ะต้องจองไงอ่ะ
จริงๆร้านแอนเนี่ยคือว่าลูกค้าเนี่ยแบบว่าบางทีแบบเพจมาหรือใครมาลงบอกว่าจะกินร้านเจ๊แอนต้องจองคนเยอะนู่นนี่นี่ทุกคนก็กลัวมาแล้วไม่ได้กิน แต่บางครั้งเนี่ยคือเรารับจองขึ้นมาแบบช่วงนี้อยู่ดีไม่รู้ว่าคนจะอยู่ดีจะเยอะก็เยอะก็เลยแบบทำให้เราเสียแบบเสียกับการรับจองว่าอุ้ยตายหาคนจองไม่ได้กินเพราะตอนนั้นยังมีแค่ชั้นเดียวแต่ตอนนี้แอนเปิดชั้นลอยเพิ่มแต่ว่าณเวลานี้แอนก็บอกตรงนะจองก็ได้ไม่จองก็ได้คือมายังไงมันก็ตามคิวก็ได้กินอยู่แล้วแต่แอนก็แนะนำว่าใครที่แปดคนสิบคนหรือจะหกคนมีผู้ใหญ่มีอะไรมาที่แอนรับจองเพื่อว่าต้องการว่าบางทีเขามีผู้ใหญ่มาคือบางทีเขาอาจจะแบบว่า รอไม่ไหวหรืออะไรแอนต้องการให้เขามีโต๊ะนั่งแต่อาหารเนี่ยมันต้องตามคิวคือตามคิวอยู่แล้วไงคือไม่นั้นนะคนนั่งก่อนไม่ได้กินทำไมคนเข้ามาทีหลังได้กินคือเราจะไม่แบบว่าไม่ไม่กับตรงนี้ไงคือไม่นั้นน่ะโดนด่า
แล้วแล้วคิดว่าเสน่ห์ของร้านเจแอนที่คนน่ะติดใจมาแล้วมาอีกก็เพราะอะไร
ก็คือร้านเจแอนน่ะคือหนึ่งเรามาเราไม่ได้ว่าต้องต้อนรับลูกค้าใหญ่ลูกค้าเล็กคือคุณมาคุณก็ตามคิวคุณอะไรประมาณเนี้ยคือไอ้บางอย่างเนี่ยถ้าผู้ใหญ่มาวันนี้ผู้ใหญ่มีอากงวันเกิดเจแอนขอรัดคิวได้ไหมบอกว่าจองให้มีที่นั่งดีกว่าและถ้ามาอย่างเงี้ยตามคิวก็คือว่าบางทีมันก็ไม่ได้คิวมากขนาดนั้นน่ะคือขอให้ตามคิวดีกว่าไม่นั้นทุกคนบอกว่า ฉันขอแบบนี้มั่งเอาไหมล่ะนะเราเราเราทำอะไรได้แบบเอาแบบความสบายใจของทุกคนดีกว่า
โอเคได้ขอบคุณครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว เอาเลยครับ โหกุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวละครึ่งโลพี่
ตัวละครึ่งโล อือหือ นี่นี่แหละเขาบอกว่าเนี่ยคือกุ้งทอดเจแอนที่ใครมาก็ต้องแบบมาขอลองชิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันก่อนมีคนบอกว่าเนี่ยรู้จักมาท่าดินแดงรู้จักแอนท่าดินแดงไหมผมถามว่าทำไมอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยขับรถผ่านนะกลิ่นทอดกุ้งหอมหอม
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาจนเขาต้องจอดรถอ่ะแล้วลงมากินอ่ะเขาบอกเขาได้กลิ่นอ่ะนั่งรถผ่านอ่ะ
ดีนะว่าไม่จอดรถแล้วดมนะออกมากินนะโอเคนะ
ผมบอก ไม่
พี่ทำปลาหมึกพริกเกลือให้พี่
อ่า
คือเราจะลวกปลาหมึกออกมาก่อน
ครับ หมึกพริกเกลือนี่คือต้องลวกก่อนเลยอะครับ
ลวกก่อนลวกก่อน
อืม
เออที่นี่ทำอะไรเน้นสะอาด ลวกเสร็จแล้วล้าง ล้างเสร็จแล้วคลุกแป้ง
โอ้ คือต้องลวกก่อนปลาหมึกเนี่ยต้องลวกก่อน
แต่แต่แต่ร้านอื่นทำไงเราไม่รู้นะ
เออแล้วก็ล้างล้างแล้วก็เอามาคลุกแป้งอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็เราก็ลองทำดูหลายวิธีว่าเราทอดสดเลยเรายังไงดี อาจจะมาลงดีที่วิธีนี้
อืม ครับ
ปลาหมึกตัวนี้จริงๆมันเค็มอยู่แล้ว อาจจะไม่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 ต้องไม่ต้องไป
อืม
ไม่ต้องไปปรุงมันเยอะ
คือปลาหมึกไอ้ไอ้ปลาหมึกเนี่ยมันจะหวานของมันอยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยไม่ต้องปรุงเยอะ
ไม่ต้องปรุงเยอะ
โหปูใหญ่มากอ่ะ
ตัวนี้ตัวลองโบ
นี่คือลองโบ้แล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าใครมาก็กินตามวัตถุดิบที่เรามี
ฮะ
ไม่ต้องเลือกว่าใครมาได้กินเล็กใหญ่ตามวัตถุวัตถุดิบต่อแต่แต่ละวัน
โอเค
เดี๋ยวนี้ต้องชั่งเอาเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยบางทีเรามองเราใช้กะเม็ดเอาแต่จริงๆบางทีเราไม่รู้ว่า ความแน่นของเนื้อปูเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อ่า
เขาไปดูหลังร้านดีกว่านี่อ๋อนี่เขายังไม่ทอดนะ ตั้งกระทะอยู่เดี๋ยวเขาจะทอดปลาตรงนี้ หุย แต่ขอโทษนะปลานี่คือนี่คือปลาสดสดมากอ่ะ สดแบบนี้เลยอ่ะ นี่คือปลาที่เราจองไว้ตัวเบ้อเริ่มตัวเบ้อเริ่มตัวเกือบเท่าเขียงเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้วอ่ะโอ้โห กลิ่นนี่มาก่อนเลยอ่ะ โหแค่ได้กลิ่นก็แบบน้ำลายสอแล้วอ่ะ อืม อันนี้คือเจ๊แอนปรุงอะไรอะครับ
น้ำราดพริกสามรสค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เราจะทำน้ำสดๆทุกๆจาน ไม่มีการใช้น้ำของขวด เพราะเดี๋ยวนี้เจ๊แอนไปกินข้างนอกเจ๊แอนกลัวมากสุดเลยที่ว่าราดพริกเป็นน้ำขวดเนี่ย
ครับ
นี่ปรุงกุ้งทอดเกลือค่ะ
โอเค
ตรงนี้น้ำมันเราจะช้อนช้อนออกตลอด
อืม แล้ว กุ้งนี่แบบว่าโอ้โหตัวแบบว่าใหญ่มากอะตัวเต็มกระทะเลยอะ
ตอนนี้ร้านอื่นบางทีจะไม่ได้ตัวใหญ่
โอ้โห
ก็ยังได้อยู่นะเนี่ยพี่ดูเลยนะ
อืม โหใหญ่จริงใหญ่จริง
บางคนถามว่าทอดแล้วจะแตกไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม โหใหญ่มากค่ะ ทางนู้นเป็นปลาหมึกก็คือเสร็จแล้วนะครับ โอ้น่าทานน่าทาน
เกลือ จริงๆตัวนี้อร่อยมากแอนชอบมากเลย
อืม
แอนยังชอบกินมากกว่าหมึกมะนาวอยู่
ครับ คือเอาจริงๆนะว่าระหว่างที่เรากำลังรอเจ๊แอนทำกับข้าวอยู่แล้วก็เราเป็นคนถ่ายเองด้วยจะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นกลิ่นของอาหารมันหอมมันหอมแบบหอมมากๆแล้วแบบ ยืนถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปอ่ะ โหนี่แหละ เขาถึงบอกว่า กุ้งทอดพริกเกลือ Michelin สองพันยี่สิบสี่ อื้อหือ
เอาพี่พี่อ่ะพี่ปลาลงแล้วพี่
อ่าได้ได้ได้ เออ ลงเลย อื้อหือ น้ำมันร้อนๆเลยอย่างนี้นะแล้วทอดปลาไปนะเอาแบบว่าให้ท่วมๆนะอื้อหือแล้วน้ำมันที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนทุกวันน้ำมันใสทุกวันไม่ต้องห่วงเลยนะว่าแบบว่าเอ้ยน้ำมันจะเก่าหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าที่นี่เขาเปลี่ยนทุกวันเขาทอดมานี่คือเขากินยังไงเรามากินเราก็ได้กินเหมือนที่เจ้าของร้านกินนะครับ ทอดมา แบบนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวรอดูดีกว่าแต่แค่รู้สึกว่าน่าจะแบบข้างนอกกรอบอะแล้วข้างในก็แบบสุกกำลังดีแน่นอนเพราะว่าใช้กระทะแล้วน้ำมันนุ่มๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมขอดูปลาหน่อยปลาเป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้โห เหลืองทองมากอะ ขอโทษนะคือถ่ายไปเนี่ยก็น้ำลายไหลไปเนี่ยโอ้โห คือคือมั่นใจได้เลยนะว่าวันนี้ได้กินของอร่อยแน่นอน นี่ข้างหลังนี่ปลาแบบว่าเหลืองทองมากอะโอ้ยหิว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  นี่เรากลับมาดูที่เจ๊แอนกำลังทอดกุ้งโอ้โห ความเหลืองความอร่ามของกุ้งนี่นะ ผมบอกกันที่สำคัญที่นี่นะคืออย่างร้านเจ๊แอนเนี่ยคือเห็นน้ำมันมาว่าเวลาเขาทอดอ่ะอย่างหนึ่งคือเจ๊แอนจะคอยช้อนอ่ะในส่วนที่แบบว่ามันเขาเรียกว่าน้ำมันน้ำมันเสียแล้วกันคอยออกตลอดโอ้โหแล้วดูกุ้งดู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 ความใหญ่ดูความหูความเสียสีทองน่ากินมากอ่ะอืม
บางคนถามว่าเจ๊แอนรู้ได้ไงว่าตรงไหนจะสุกคือเราทำจนชินอ่ะ
อืม อืม เริ่มเข้าไปผัดแล้วนะครับอือหือ
เลยใหญ่กว่าตะหลิวอีกอะ
เออใช่ กุ้งแบบว่าตัวใหญ่กว่าตะหลิวอะ
<laughs> คือแบบน้ำราดเดี๋ยวนี้เราจะเราจะแยกให้ เพราะว่าบางคนเขามีเด็กมาไง
เออ อ่าคืออย่างที่เจแอนบอกนะครับว่าที่เนี่ยน้ำราดเนี่ยเขาจะมีแบบแยกให้เผื่อว่ามีเด็กมาแล้วคือสมมติว่าเด็กไม่ทานเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่ไปแต่เกิดว่าผู้ใหญ่ชอบกินเผ็ดก็เอาน้ำราดตรงเนี้ยราดไปเลย มาแล้วนะ กุ้งตัวใหญ่ๆมาแล้วนะ มาเรียงเรียงในจานแล้วนะ อันนี้คือกุ้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ประมาณห้าโมงอันนี้คือบรรยากาศภายในร้านแอนท่าดินแดงครับร้าน Michelin 2024 ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากเพราะว่ายังไม่เย็นถ้าเย็นผมบอกเลยว่าจะไม่มีบรรยากาศแบบว่าอยู่เพียงลำพังแต่เพียงผู้เดียวเป็นแบบนี้และอาหารตอนนี้คือที่สั่งมาสี่อย่างตอนนี้เสร็จมาแล้วสามอย่างอีกอย่างคือปลาที่ทอดอยู่เมื่อกี้ที่เราเพิ่งเดินออกมา อันนี้คือ หมึกนะครับ นี่และนี่คือ ปูก้อนผัดวุ้นเส้นครับ และนี่ครับคือไฮไลท์ที่คุณมาร้านแอนท่าดินแดงคุณต้องสั่งอันนี้คือกุ้งทอดเกลือครับตัวหนึ่งนี่คือครึ่งโลโอ้โหตัวใหญ่มากหอมมากไม่ไหวแล้วครับบรรยายไปก็คือน้ำลายไปหิวมากกินดีกว่านะครับเอ้ย ปลามาแล้ว โอ้ขอดูปลาหน่อยโอ้โหนี่คือออกมาแล้วนี่เมื่อกี้ เหลืองอลามขนาดนี้น่ากินมากๆเลยขอบคุณครับพี่ โอเคขอบคุณครับ เเมนูสี่อย่างครบแล้ว อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่ มัมละครับ จิ้มแบบว่าผู้มีอารยธรรม จะไม่จิ้มไม่ขึ้นอ่ะได้แค่นี้ ซ่อมอย่างเดียว ต้องเอาช้อนช่วยด้วยอ่ะคือ ตัวใหญ่แบบตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้โห เอาจานมาใกล้ๆก่อนเลย เราจะให้น้ำมันตรงนี้หายไปไม่ได้ นี่ อือหือ ดูดี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ เริ่มจากกุ้งก่อนเลยครับ กินครับคนเริ่มเข้ามาในร้านนะครับเบาๆเสียงนะครับผม อือหือ อร่อยมากอ่ะ อันนี้นะกุ้งแบบนี้ดูดูดูไซส์ขนาดกุ้งนี่ ดูเทียบเทียบกับหน้าผมนี่อื้อหือใหญ่มากอ่ะ
พี่เขาแยกให้
จิ้มมันเลย
จะกินเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ มีน้ำปลาให้เอาไหมเอ่ย
อือหือ
ราดน้ำปลาก็ได้
อร่อยครับอืมอืม อืม อืมอร่อยอ่ะ อืม นี่นี่หัวกุ้งนะแบบใหญ่ๆอ่ะ อย่างเงี้ย ขอกินหัวกุ้งทั้งหัวเลย อือหือ จัดไป อือหือ หัวกุ้งที่กินได้ทั้งหัว อืม แบบนี้นะจ๊ะ อือหือ กิน อือหือ อร่อยมาก คาดว่าตัวเดียวไม่น่าพอ พี่แอนบอกว่าเต่าเต้ยที่เนี่ยเป็นเมนูขึ้นชื่อที่แบบว่าใครๆก็ต้องมา โอ้โหเต่าเต้ยคือแบบว่ากรอบมากอะ นี่ เมนูแรกๆที่สร้างชื่อให้กับร้านแอนท่าดินแดงคือเต่าเต้ยแบบนี้ ตักมาใส่จาน แต่เขาบอกว่าเขาก็จะมีน้ำจิ้มราดแบบนี้ ออกหวานๆเผ็ดๆเค็มๆ แบบนี้นะครับผม ราดลงไปครับราดไปชุ่มๆครับ อยากรู้ว่าเต่าเต้ยเป็นยังไงบ้าง ตักมาคำโตๆอย่างนี้เลย มันหม่ำแล้วนะ โต๊ะข้างๆแอบมอง น้ำจิ้มไม่เผ็ดมากอ่ะ กินได้อ่ะ อร่อยอ่ะ หืม มีกับข้าวอีกคำ หืม อร่อยอ่ะ อันนี้เมนูต่อไปนี่ อันนี้เป็นปูก้อนอันนี้คือไซส์ long big ที่เขาจะผัดกับต้นหอมแล้วก็ผัดกับวุ้นเส้นอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่า หนึ่งในสิบเมนูที่มาที่ร้านแอนท่าดินแดงจะต้องลองนะครับ แบบนี้ครับ โห พูดไปก็คือน้ำลายไปนะครับ อันนี้คือปูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ น้ำ น้ำปลาไม่ต้องนะครับผม อื้อหือ ปูมันสด มันหวาน ชิ้นใหญ่ เนื้อแน่น แค่ปูอย่างเดียวอ่ะ ก็คุ้มแล้วอ่ะ อืม อร่อย อันนี้คือปลาหมึกผัดพริกเกลือเป็นเมนูที่เจแอนแนะนำเพราะว่าผมบอกเจแอนว่าผมอยากกินสี่เมนู เมนูที่สี่เลือกให้หน่อย แบบนี้ โอ้กลิ่นหอมอะ หมึกสด ข้างนอกกรอบ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวให้ดูนี่นะ ดูละ นี่ ดูดูข้างในเนี่ยดูข้างในเนี่ยนี่ ข้างในมาแบบอย่างนี้เลยอ่ะแน่นๆสดๆอย่างนี้เลยอ่ะ ความอร่อยมีตรงเนี้ย ที่ร้านเขาก็ดีมีน้ำปลาพริกให้จ้า จิ้มนิดหน่อยเพิ่มรสชาตินะจ๊ะ อืม เอาแบบไม่ต้องอวยนะร้านเนี้ยอร่อยทุกเมนู ที่สำคัญ กุ้งอ่ะ ผมสั่งกุ้งมาสี่ตัววันเนี้ย เนี่ย คือของผมทั้งหมดเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวไปหม่ำก่อน ร้านเนี้ยแอนท่าดินแดงสมแล้วที่ได้ Michelin สองพันยี่สิบสี่ ไป กินกัน